สวัสดีครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับ นะครับอย่าลืมนะครับผม นะครับนะใครที่กำลังฝึกกีตาร์อยู่นะครับอย่าลืมเด็ดขาดในการไล่สเกล แล้วก็บล็อกฟอร์มนิ้วต่างๆนะครับ นะครับเจ้าของสูตรของ JUMBOH GUITAR FIRE ก็เรียกว่าครอบคลุมเลยนะครับหลายๆคนก็ จะเห็นว่าผมเนี่ยเวลาเล่นแล้วเนี่ยแทบจะเขาเรียกว่าไหลลื่นได้แบบทั้งคอเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แน่นอนครับมันมีบล็อกฟอร์มของมันอยู่ เห็นไหมครับนะมันเขาเรียกว่าเมื่อเราได้สเกลพวกนี้แล้วเนี่ย นะครับ นะบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะนำไปใช้ไม่ถูกต้องหรืออาจจะนำไปใช้แล้วมันไม่ลงหรือมันเพี้ยนมันแป๊กอะไรอย่างเงี้ยลองเอาบล็อกฟอร์มผมไปดูนะครับนะบล็อกฟอร์มผมก็ง่ายๆเลยก็คือโน้ต pentatonic นั่นเอง นะครับแต่ว่าผมจะเล่นให้มันเป็นบล็อก แบบนี้เห็นไหมคือแบบนี้มันดีกว่าเราเล่นแบบนี้ เห็นไหมเราจะยุดได้อยู่แค่นี้ถูกไหมแต่ว่าเวลาถ้าเกิดว่าไปยัง phrase อื่นๆเนี่ยคุณจะไม่กล้าไป เห็นไหมยังไม่สุดนะ เห็นไหมครับอันนี้คืออยู่ในสเกลของ C เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับและโน้ตอื่นๆนะครับโน้ตประกอบอื่นๆเนี่ยโน้ตครึ่งเสียง เราก็ค่อยเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆสั่งสมประสบการณ์ไป เห็นไหมครับเราทำให้เราเวลาเราเล่นกีตาร์นะครับมันก็จะเขาเรียกว่าไปได้ ไหลลื่นทั่วคอและไม่ตันนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เรารู้กันอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ นะครับบางทีเราไล่สเกลได้แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเราไม่รู้จักวิธีการเอาไปใช้คอร์สของผมมีสอนอยู่นะครับใครอยากที่จะ เรียนรู้เกี่ยวกับการอิมโพรไวส์แบบลงเลยนะเอาแบบลงนะเอาแบบไม่เดานะเอาแบบมีหลักการเลยว่าอ๋อโน้ตนี้มันอยู่ในคอร์ดนี้โน้ตนี้ไปได้โน้ตนี้ ไปแล้วมันเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็เข้าคอร์สได้เลยนะครับ เพียง 999 บาทนะ ใครที่บอกได้เลยว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนของการที่จะฝึกโซโล่ฝึกแต่งเพลงนะครับ แล้วก็ฝึกแกะเพลงได้ด้วยนะครับ มันเนี่ยคอร์สเนี่ยเหมาะมากๆเลย นะครับนะเราสอนแบบช้าๆเลย เห็นไหมมันจะไปได้แบบไหลลื่นแบบไม่รู้จบเลยนะครับนะคอร์สนี้ดีมากๆนะครับ ใครที่ กำลังมองหาคอร์สเรียนกีตาร์อยู่สักหนึ่งคอร์สเนี่ยที่จะแบบว่าฝึกโซโล่ฝึก อิมโพรไวส์เพลงนะครับ ฝึกแกะเพลงต่างๆเนี่ยนะครับ มันง่ายมากๆเลยนะครับนะอย่างเช่นสมมุติผมจะสมมุติให้ดูนะครับ สมมุติเพลงใจนักเลงก็ได้ จริงๆแล้วเพลงใจนักเลงจะเล่นคีย์ F ถูกไหม นะครับ แต่ว่าบังเอิญว่านักร้องเนี่ยวันนี้ป่วยอยากเล่นคีย์ D เฮ้ยมันเล่นได้เหรอพี่ใช่ครับเล่นได้ครับผมนะ แล้วก็จะเล่นคีย์ D ถูกไหมโซโล่คีย์ D ถ้าเป็นคนอื่นถ้าเราแบบว่าจำtranspose key ไม่ได้หรือจำ block form ไม่ได้เนี่ย แน่นอนครับโอ้โหตกม้าตายเลยไม่ได้ทิปเลยเขาให้ทิปมา 1,000 แต่มือกีตาร์เล่นไม่ได้เป็นไงเราคือจุดอ่อนของวง เพราะนั้นเราอย่าเป็นจุดอ่อนของวงถูกไหมเราต้องเล่นให้ได้นะการเล่นได้คืออะไรเฮ้ยดีอ๋อดีเลยเราฝึกมานี่หว่า เห็นไหมอ้าวไปเจ๊นักเลงขึ้นมา เฮ้ยเล่นได้เลยเหรอ สมมติเป็น C sharp บ้างเอ้ยโอ้โห หย่อนขนาดนี้เลยเหรอ C sharp เลยเหรอวะเฮ้ยเล่นไงวะ นะ เนี่ยเห็นไหมครับคือต้องได้เลยและคอร์ดต้องได้ด้วยนะ เห็นไหมเนี่ยคือมันไม่ได้แค่ได้ลูกโซโล่เลยคือคอร์ดต้องได้คือได้หมดอะนะทั้งคอคือคุณต้องเล่นได้เห็นไหม คืออย่างที่บอกว่าคือมันต้องเป็นอัตโนมัติเลยอะนะครับมันต้องสั่งได้อันนี้เขาเรียก by heart ได้เลยนะครับคุณต้อง by heart ได้เวลา ถ้าเป็นนักดนตรีแบบอาชีพเลยนะ นักดนตรีแบบ คือแบบเอาแบบอาชีพเลยอะนะครับคือคุณต้องเล่นได้อะนะครับถ้าคุณเล่นไม่ได้เนี่ย แขกเขาก็จะมองและเพ่งเล็งคุณแล้วเอ้ยทำไมคุณแบบ transpose key ไม่ได้ถูกไหมอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับนะเห็นไหมเนี่ยนี่คือผมทำให้ดูเลยว่า มันมีข้อดีครับนะเวลาเข้าไปเรียนในคอร์สแล้วคุณจะรู้อะไรอีกมากๆอันนี้แค่เปลือกแค่นั้นเองผมบอกเลยแค่เปลือกเท่านั้นเอง นะครับผมนะ มันมีอะไรปลีกย่อยอีกเยอะเลยนะครับนะ อย่างเช่นพวกโน้ตต่างๆ การเล่นโน้ต
ไม่พูดมากหน้าและหน้าดู โดนตบโดนเพี้ยนฟาดป้าว่ายหน้า
เห็นไหมการเล่นโน้ตให้เพราะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนทั่วไปเล่นก็จะเป็น เห็นไหมแต่เราจะเล่นให้เพราะเลยไง เห็นปะนี่แหละครับเห็นไหม เกิดอะไรขึ้นวันนี้เห็นไหมคือก็เรียกเป็นสำเนียงการพูดนั่นเองมันจะพูดยังไงให้มันไพเราะนี่แหละครับนี่คือคอร์สเนี่ยเขาสอนแบบนี้เขาไม่ได้สอนให้แค่ อะไรอย่างนี้นะครับนะเป็นการอันนี้คือแบบรูปฝึกเฉยๆเป็นการท่องจำแต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันจะมีอะไรมากกว่านั้น
วาย
เห็นปะเพราะฉะนั้นคอร์สเนี้ยดีมากๆผมบอกได้เลยใครไม่เข้าโคตรเสียดายเอาจริงๆนะครับคุณเกิดมาคุณต้องเข้าคอร์สนี้เลยแล้วเป็นคอร์สที่เรียกว่าผมตั้งใจทำมากๆและก็อัปเดตเนื้อหาก็เรียกว่าตลอดเลยช่วงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้เข้าเรียนเลยสำหรับใครที่จะแบบฝึกโซโล่ฝึกแต่งเพลง ฝึกแกะเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันนำไปใช้ได้เลยอย่างที่ผมนำไปใช้ให้ดูเห็นไหมอย่างเราเล่นใจนักเลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนคีย์ได้ทันทีเห็นไหมถ้าเป็นคุณคุณต้องแกะก่อนถูกไหมต้องแกะเฮ้ยแต่ถ้าเป็นคีย์ E อ่ะเฮ้ยยังไงวะแต่พี่จัมโบ้เขาสอนบล็อกฟอร์มมา คีย์ E เห็นป่ะเนี่ยคือมันเล่นได้เลยอ่ะ อยากเล่นได้เลยแบบนี้ไหมล่ะถูกไหมเข้าคอร์สเลยครับผม999 บาทโหคุณเอ้ยโคตรคุ้มบอกได้เลยว่ารหัสเดียวตลอดชีพนะครับไม่ต้องเด้งออกเลยรหัสเดียวตลอดชีพเลยนะครับ อ่ะโอเคจัดไปครับผมนะยังไงก็ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะกับคอร์สสอนดีๆยังไงก็ add มาที่เบอร์โทร 0831655688 add ไลน์มาได้เลยนะครับนะมาพูดคุยกันนะครับ เข้าเลยครับคุณโคตรดีครับผมบอกได้เลยครับคุณจะ improvise แบบไม่มีตันไม่รู้จบแล้วก็ที่สำคัญ improvise ทั้งคืนน่ะถ้าคุณเล่นเป็นน่ะอย่างสมมติคุณเล่นอย่างกับผมอ่ะคุณเปิดมาเหอะ backing track เป็นชั่วโมงยังไงคุณก็เล่นได้ ผมบอกเลยดีมากๆคอนี้ต้องจัดไปครับผมลุยเลยเข้าเลยทักแชทมาเลยรอตอบอยู่จัดไปครับผม